ໂອເຄ ສະບາຍດີເດີ້ ມື້ນີ້ມາເຈີກັບອາຈານໂທນີ້ເນາະ ອ່າ ມື້ນີ້ອາຈານໂທນີ້ຊິມາແນະນຳວິທີຈັບຕົງເດີເນາະ ໃນ ອີ ພີ ที่ ຫ້າ ແລະກັບວິທີເກັບຫວີ ເວລາຄົນຢາກຖາມວິທີເກັບຫວີແບບຊີ້ເດີ້ ວິທີເກັບຫວີ ຈັບມາແລ້ວເກັບໄວ້ແບບຊີ້ເດີ້ ນີ້ ເອົາຫວີເຂົ້າມາແລ້ວເກັບໄວ້ແບບຊີ້ເນາະ ອ່າ ວິທີເກັບຫວີ ບາງຄົນຢາກຮູ້ວ່າຊັ້ນເນາະ ວິທີເກັບຫວີປະມານນີ້ເນາະ ຈັບຫວີມາແລ້ວເກັບເນາະ ຖືວ່າເປັນອັນເສັດຮຽບຮ້ອຍ ວິທີເກັບຫວີ <laughs> ວິທີຈັບຫວີສອນໄປແລ້ວ ວິທີຈັບຫວີ ພິກຫວີເນາະ ດຽວອາຈານໂທນີ້ຊິມາສອນວິທີຈັບຕົງເດືอ ອ່າ ວິທີທີ່ໜຶ່ງ ວິທີຈັບຕົງເດືอ ອ່າ ຖ້າໃສ່ກັບເບິ່ງເລີຍ ຝຶກ ຝຶກຈັບຕົງເດືอไปนำອາຈານເລີຍ ແບບຊີ້ ຖ່າຍລົງມາ ມາເບິ່ງຊູມມືອາຈານເນາະ ນີ້ ຈັບວິທີທີ່ໜຶ່ງເນາະ ອ່າ ນີ້ນີ້ ທາງຫຼັງມັນຈະເປັນແບບຊີ້ເນາະ ນີ້ ນິ້ວໂປ້ຈະເປັນແບບຊີ້ເນາະ ວິທີທີ່ໜຶ່ງເນາະ ເວລາເຮົາສະບັດເນາະ ເວລາເຮົາສະບັດຂໍ້ມືເນາະ ເຫັນບໍ່ ເວລາສະບັດຂໍ້ມືມັນຈະງ່າຍເນາະ ຈັບ ຈັບແບບຊີ້ຊື່ໆເນາະ ເวลาสะบัดข้อมือบ่ฮั่น ฮั่นตัดเฮาก็จับตัดแบบซี้เนาะ อ่า เวลาเฮาตัดเห็นบ่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกหวี ฝึกแบบซี้เนาะ ฝึกหวีกับต้องเดินร่วมกัน หนึ่ง สอง ต้องเดินกับหวีมันต้องแลนแบบซี้เนาะ อ่า แลนผ่านซื่อๆเนาะ บ่ต้องเน็กเนาะว่าเวลาตัดบ่ต้องเน็กเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัดแล้วต้อง ต้องเดินมันจะเป็นหมุนแบบซี้เนาะ เห็นบ่ จับให้ถูกวิธีเด้อ จับต้องเดินเนาะ หมุนลงแบบซี้ อ่า ซูมเข้ามาให้กับเจ้าเห็นชัดแจ้งเนาะ อ่า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกหวี อ่า หวีที่หนึ่งติด หวีที่สองยก หวีที่สามยก หวีที่สี่โค้งตามหนังศีรษะพลิก อ่า หนึ่งติดงะสี่หวีออกมา สองยก สามยก สี่โค้งตามหัวศีรษะ พลิกหวีลงมา แบบสี่ฝึกแบบสี่เนาะ เห็นบ่ หนึ่ง หนึ่ง สี่หวีติด ห่างตีนผมนี่นะ หนึ่งติดติดงะสี่หวีออกมา สองยก สามยก สี่โค้งตามหนังศีรษะ พลิกหวีลงมา แบบนี้ ฝึกไว้ อ่า ฝึกสะบัดข้อมือแบบนี้เนาะ อ่า สมมติมีหัวหุ่นนี่ เห็นบ่ จับถึกวิธีเนาะ เวลาสะบัดเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดคลิปวิดีโอเต็ม อันนี้เฮ็ดคลิปวิดีโอแยกวิธีจับตรงเดือให้เบิ่งก่อนเนาะ เห็นบ่ สะบัดซ้าย สะบัดซ้าย สะบัดตรง สะบัดขวา ฝึกแบบนี้เนาะ แล้วก็ฝึกกับแขนตัวเองแบบนี้ อ่า ฝึกแขนตัวเองแบบนี้ จับให้ถึกวิธีได้ตรงเดือจับแบบนี้เจ้า เห็นบ่ อ่า ทางหลังเป็น สาม สี่ นิ้วแบบนี้เลย เห็นบ่ นิ้วโป้จับแบบนี้ แล้วเวลาสะบัดเป็นแบบนี้เนาะ ฝึกกับแขนตัวเองว่า เออ เราลงน้ำหนักหลายกันไปบ่ เวลาเราไปสะบัดกับหัวลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ แล้วก็มาฝึกกับหัวหุ่นออกขวา ออกตรง ออกซ้าย ฝึกนี่ ฝึกหน้าหลังเนาะ มีหัวหุ่นก็มาฝึกแบบ อ่า เราฝึก ฝึกออกตามหัวหุ่นเลย ปิ้นหัวหุ่นมาแล้วเราก็ฝึก เห็นบ่ สะบัดข้อมือแบบนี้เนาะเจ้า ฝึกสะบัดข้อมือแบบนี้เด้อ จับตรงเดิมวิธีที่หนึ่ง จับให้ถือวิธีเนาะ เห็นบ่ เอาหัวหุ่นมาแล้วเราฝึกสะบัด บ่ตีนมันสะบัด เห็นบ่ ขอบตามมันก็ฝึก ฝึกสะบัด ปรับคันโยกเนาะ เวลาปรับคันโยกให้เอามือขวบปรับแบบนี้เนาะ บ่ให้เอามือมาจับแบบนี้เด้อ จับได้บ่ได้เนาะ แต่ว่าเราฝึกไว้แบบนี้มันสิง่ายบ่ เวลาเราปรับคันโยกเนาะ อ่า นี่เห็นบ่ สะบัดข้อมือเวลาปรับคันโยกเอานิ้วโป้เนาะ ฝึกจับปรับคันโยกเอานิ้วโป้เบื้องขวาเด้อ เห็นบ่ ใบแบบนี้เนาะ อาจารย์คนนี้ตัด อาจารย์ใส่แบบนี้ตัดเนาะ เห็นบ่ ວິທີສະບັດຂໍ້ມືເຫັນບໍ່ເໜັງແຕ່ນິ້ວນີ້ເນາະເໜັງແບບຊີ້ເດີ້ສະບັດຂໍ້ມືບໍ່ໃຫ້ໃຫ້ເອົາຄວາມຍາວໆແບບຊີ້ບໍ່ເອົາເນາະຝຶກສະບັດແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະເຫັນບໍ່ນະເບິ່ງເອົາເນາະນີ້ປັບຄັນໂຍກກໍເອົາແຕ່ນິ້ວໂປ້ປັບເດີ້ເຈົ້າອັນນີ້ເນາະປັບຂຶ້ນປັບລົງແບບຊີ້ບໍ່ເອົາມືຊ້າຍມາຊ່ວຍກໍໄດ້ເນາະຝຶກແບບຊີ້ດຽວເຮົາກໍລຶ້ງເນາະລຶ້ງແລ້ວເຮົາກໍເຮັດວຽກຈະໄວຂຶ້ນອ່າວິທີຈັບຕົງເດີວິທີທີ່ສອງອ່າເຂົ້າໃສ່ມາ ເຂົ້າແບບຊີ້ເນາະເຫັນບໍ່ເຂົ້າທາງຂ້າງແບບຊີ້ເด้อเจ้าเห็นนะให้เป็นเงียงเงียงตรงเดือเข้าทางข้างแบบที่พี่แทงเวลาลบขอบเนาะนี่ยกจับจับแบบซี้เนาะจับให้ถือเนาะวิธีที่สองลบขอบลบมุมเนาะตัวนี้ลบจับแบบซี้ตัดทางข้างก่อนเฮาลบขอบเนาะเห็นปะจับแบบซี้โอเคบ่พลิกหวีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพลิกอ่าหนึ่งสองสามพลิกอ่าฝึกแบบซี้เนาะอาจารย์โทนี่ที่สอนนักเรียนอยู่ห้องเรียนแบบนี้เลยเนาะเห็นปะเขาใส่จะต้องฝึกแบบซี้เนาะเห็นปะอ่าฝึกวิธีที่หนึ่งแบบซี้ก่อนทีหนึ่งติดสองยกสามยกสี่เนาะพลิกอ่าวิธีสองจับตรงเดือแบบซี้มาแบบซี้อ่าวิธีที่สามจับตรงเดือแบบซี้แบบนี้นะอ่าให้เป็นลวงนอนแบบซี้เลยลาบซื่อเลยเนาะเห็นปะเอานิ้วโป้ก่ายมันล็อกทางหน้าหน่อยนึงเนาะจับแบบซี้สองนิ้วนี่เห็นปะนิ้วก้อยบ่ได้ใส่นิ้วนางนี่มันประคองไว้ทางลุมนี่สองนิ้วอยู่ทางพี่เนาะนี่เอาสองนิ้วอยู่ทางพี่นิ้วโป้อยู่นี่อ่าเบิ่งให้ละเอียดเด้อแล้วตัดทางเทิงจะเป็นแบบนี้เนาะเวลาเราเรียนทางเทิงเนาะอ่าไปเบิ่งอ่ามาเบิ่งทางที่อ่าเออเวลาอาจารย์เรียนทางเทิงมันจะเห็นแบบนี้เนาะเห็นป่ะเวลาตัดทางเทิงก็จะง่ายเนาะนี่เนาะนะเรียนไปแบบนี้เวลาจับจับหวีทางเทิงนิ้วนิ้วนางเห็นบ่มันต้องติดหัวลูกค้าเห็นบ่นี่นะเวลาเขายกตัดเห็นบ่มันจึงเที่ยงเนาะเห็นบ่นี่นิ้วนางจื่อไว้ได้หลักการตัดทางเทิงเนาะนี่ยกตัดยกตัดเห็นบ่นี่ติดหัวลูกค้าเห็นบ่หวีก็จะลอยก็ติด ยกลอยได้บ่ลอยได้อยู่แต่มันบ่เที่ยงเนาะเฮาติดแบบนี้มันจะเที่ยงเนาะตัวนี้นิ้วซ้ายเบิ่งเอาเนาะจับหวีที่วิธีเนาะนี่ตัวนี้ประคองทางเทิงตัดทางเทิงเนาะวิธีตัดทางเทิงนี่แบบนี้โอเคเนาะอ่ามีสามวิธีจับตรงเดิมมีสามวิธีอ่าทบทวนขึ้นใหม่เด้อหนึ่งอ่าแบบนี้เวลาเราสะบัดเนาะมันค่อยได้ง่ายหนึ่งวิธีที่สองมาจับแบบนี้ลบขอบผมทั้งข้างอ้อมหัวไปวิธีสามจับทางเทิงแบบนี้นะซื่อๆเลยตัดทางเทิงแบบนี้อ่าจับไม่ถึงวิธีเนาะไปฝึกกันเด้อเจ้าอันนี้วิธีจับตรงเดินเนาะอ่าหลังจากเขาเก็บแบบนี้แล้วเห็นบ่เขาตัดถึงวิธีเนาะเขาก็จะตัดถึงวิธีแบบนี้เห็นบ่อ่าเก็บหวีไว้แบบนี้ถือว่าจบเนาะโอเคนะสนับสนุนโดย Bubble Brain Leo จ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ถือว่าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้า